จะมารออะไรล่ะเราสองคนตายาย ในเมื่อคิดขึ้นได้ว่า เราจะต้อง ไปสักที่หนึ่งสองที่สามที่ก็ได้ที่ที่เรา อยากจะแบบไม่มีจุดหมายอะ เราก็เลยเคลียมเก็บของกัน เดี๋ยวนั้นเลยสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามได้มั้ง ช่วงนั้นผมก็พอดีว่างงานอยู่พอดี ก็กะว่าจะรีแลกซ์ตัวเอง ก็เลยเก็บ พวก ทำกับข้าวพวกจัดพวกเต็นท์พวกอะไรขึ้นรถ ก็สองคนตายายไม่ได้เตรียมมาก่อนหรอก ก็ละ 2-3 ชั่วโมงนั้นเองก็เก็บของขึ้นรถพร้อมที่จะแบบลุยเดินทาง โดยที่ไม่รู้เลยว่าข้างหน้าน่ะ เราสองคนตายายเนี่ยจะไปเจออะไรบ้างผมก็ไม่รู้หรอก ก็รู้อย่างเดียวว่า ไป เราก็ ค่ำไหนเราก็นอนนั่นไม่ต้องรีบ เพราะว่ารถเราก็นอนได้ ก็เลย ลืมเลย ตั้งต้นตั้งแต่สายนี้เลย สาย36นะครับ สาย36ยูเทิร์นขับเติมน้ำมันเต็มถังเสร็จก็ ลุยเลยเดินทางเลยต่อเลย ก็ นี่แหละครับก็คืนแรก ผมก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอหรอกมาถึงก็ง่วงนอนนอนเลย เนี่ย โดยที่ว่าไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้น ผมก็นอนอยู่ที่ปั๊ม ระหว่างที่จะเลี้ยวเข้าไป วัดต้าซุงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ขับรถผ่านนครสวรรค์มาพิษณุโลก เข้าเส้น ที่จะทะลุไปน้ำปาดเพื่อต่อไป ดูเขื่อนสิริกิติ์กันก่อน ซึ่ง สองคนตายายไม่มีเป้าหมายนะครับไม่มีจุดหมายแต่ว่าก็อยากจะไป คิดอะไรได้ก็จะไปเที่ยวที่นั่น ก็เลย ว่า อ่ะเราก็แวะไปดูเขื่อนสักหน่อยหนึ่ง เขื่อนตรงนี้ก็เขื่อนสิริกิติ์ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นสันเขื่อนนี้ก็ เป็นที่อยู่ของด้านหน้าของ เขื่อนดิน เขื่อนดินสมัยก่อนก็เขื่อนดินตรง ลำน้ำน่าน ที่เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราสองคนตายายก็จะไปนอนที่นั่น นะครับเป็นอุทยานลำน้ำน่าน ก็ ไม่เคยมานะครับสองคนตายาย ก็ไม่เคยมา ครั้งแรกของชีวิต นะครับ ที่ได้ออกมาดูโลกภายนอกสองคนตายาย ที่เดินทางไกลรอนแรมแบบ คนทุกคนก็อยากจะไปเที่ยวกันนะครับ นี่แหละตอนแก่ ก็ได้เห็น นะครับเนี่ยสวยสวยมากเลย นะครับ ก็ มันก็ ตื่นขึ้นมา มันก็ไม่ได้อยู่ในห้องเล็กๆแล้วก็ตื่นขึ้นมาเพื่อทำงาน สองคนตายาย นะครับ ได้เห็นภาพสวยๆได้เห็นเขื่อนดีๆนะครับ ก็ นี่แหละครับ ก็อยากเที่ยวแบบนี้ คิดว่าสองคนตายายก็อยากจะเที่ยวแบบนี้อีก นะถ้ามีเวลาก็จะไปเรื่อยๆ ผมไม่รอแล้ว ว่าจะรอว่าจะต้องเก็บตังค์ให้ได้ตอนนี้คือจะเที่ยว มีค่าน้ำมันมีกินนิดหน่อย สองคนตายายก็ไปแล้วนะครับ ผมก็เข้าอำเภอน้ำปาดนะครับตอนนี้ ก็ มุ่งหน้าเข้าน้ำปาด เขาบอกว่าไอ้ด่าน ปูดู ที่จะไปประเทศลาว แต่ก็อยากจะไปนะครับนี่คือเส้นทางที่จะไปด่านปูดูไปประเทศลาว สองคนตายายไม่รู้หรอกว่าไอ้ด่านภูดูเส้นทางมันก็จะไปยังไง มันก็อยู่เส้นทางอยู่ที่ประมาณ จากเขื่อนสิริกิติ์ผมก็ประมาณเนาะก็อยู่ที่ประมาณ 80-90 กิโลไปกลับก็100 กว่าอยู่แล้ว ก็อยากจะไปอ่ะ ก็ความสุขของตายายมันไม่ได้ว่าจุดหมายอย่างเดียว คือผมอยากเห็นตรงเนี้ย ขับรถไป จาก ความวุ่นวายของในเมืองในที่ทำงาน มันรถติดเช้าเย็น นะครับแต่ก็มาเจอเส้นทางอย่างนี้สองคนตายายก็วูบวาบวาบเหมือนกัน เพราะว่ามันช่วงโควิดรอบแรก นะครับช่วงโควิดเพิ่งจะเปิดให้คนได้เริ่มเคลื่อนไหวกันได้อะแต่ก็ ยังไม่รู้เลยนะว่าข้างหน้า เขาจะให้ผ่านไปไหม หรือว่าเขาจะกักยังไงเส้นทางมันก็อย่างเงี้ย ตามที่เห็นนะครับ ก็พอประมาณนะครับด่านภูดูที่จะดูทะลุเข้าไป ยังประเทศลาว แต่ถ้าความคิดของสองตายายก็คิดว่าถ้าโอกาสดีๆ ก็เปิดเส้นทาง ถ้าเรามา ที่อุตรดิตถ์แล้วก็จะลองมาเที่ยวนี้อีกทีนึงถ้าก็เปิดด่าน แล้วก็ดูเส้นทางไว้อย่างเดียวนะครับแค่มาดูเส้นทางได้ข่าวว่าเขายังไม่เปิด นะครับ ก็ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตรวจของพวกสัตว์พวกอะไรพวกนี้นะพวกด่าน กักขัง สวดโรคสัตว์อะไร ที่อยู่ข้างหน้านู้นหลังคาสีแดงๆ อยู่นั่นแหละครับด่าน นะครับเข้าออก เป็นจุดผ่อนปลนจุดหนึ่งก็เข้าออกได้อยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปดูว่าเขาจะเปิดหรือเปล่านะครับ
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone.
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสอบถามก็ดูว่า แค่เข้าไปถึงเนี้ยเดินผ่านไปเนี่ยได้ไหม เนี่ยอย่างนี้นะครับ ผมก็ จะถามใครดีล่ะตรงโน้นแหละมีอยู่คนหนึ่งเดี๋ยว จะลองเข้าไปถามดูตรงโน้นก็เป็นประเทศลาวแล้ว แค่นิดเดียวนะครับ ก็ นี้ก็ทางนู้นก็ไปประเทศลาว เนี่ยที่ผมเดินเดี๋ยวนี้เป็นประเทศลาวแล้วนะครับ นี่ของประเทศลาวนะครับจุดตรวจคนเข้าเมือง ของฐานตชดตำรวจชายแดนนะครับ อันนี้ด่านตรงนี้ฝั่งผมยืนตรงนี้เป็น ด่าน เป็นนั้นว่าเมื่อกี้ผมก็ ลาว ถึงไม่ได้เที่ยวจริงแต่ผมก็ได้มาจากลาว เข้าประเทศไทยแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นโควิดช่วง ที่หนึ่งนะครับ ก็ลาวเข้ามาไทยแล้ว ทีนี้ก็อย่างเดียวก็คือกลับอุตรดิตถ์แล้วก็แวะเครื่องสิริกิติ์ได้อยู่ ครับมีด่านกรมศุลตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ด่านนี้ ก็โควิดรอบสองนะครับก็ปิดโควิดรอบสองอยู่ รอบ ก็ยังไม่มีเปิดเป็นทางการได้เลย ด่านนี้ก็เป็นฝั่ง ของ ประเทศไทย ไปประเทศลาว ก็ถ้า รอบหน้าโควิดรอบสองไม่หนัก นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะ ได้ ไปเที่ยวประเทศลาวกันนะเป็นด่าน ที่ว่าผ่อนปรนได้นะครับ ก็คืนนี้ก็ต้องกลับไปนอนที่อุตรดิตถ์นะครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider.
อ๋ออาหารเช้าค่ะ
อาหารเช้ามีอะไรบ้าง
ข้าวต้มหมูใส่ไข่ค่ะ
ข้าวต้มหมูใส่ไข่
แล้วก็เอาข้าวที่ซื้อมาเมื่อวานนี้แหละ
เออ
กินไม่หมด
เออ
ก็เลยเอามาต้ม
เออทำเป็นข้าวต้มตอนเช้า
มีผักด้วยเนี่ย ซื้อผักมาจากตลาด
ตลาดไหนตอนนั้น รู้สึกว่า
ตลาดวังทอง
วังทองนะ
เออ
น่าจะเป็นวังทอง
ตลาดวังท ทอง
อืม เออ